สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรคำนวณ ลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมก็เน้นไว้ที่2ชุดนี้เนาะจะเป็นชุด 462 419 นะครับ ซึ่ง งวดล่าสุดนี้ครับเลขที่ออก 8919 ครับ ออก 8919 สูตรนี้เป็นสูตร 3 ตัวตรงนะครับ วันนี้ครับ เลขมันหามเนาะออก 919 นะครับ ก็เข้าที่ตัวนี้เนาะอีกคู่ 19 ครับ เข้า 19 นะเข้าตัวนี้นะครับ ตรงๆเลยเนาะ19 มาตรงๆนะครับ ก็ ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ สถิติสูตรนี้ครับ เดินมา4งวดติดเนาะ เป็นสูตร คำนวณลาวพัฒนานะครับ หลักร้อยหลุดนะครับ หลักร้อยได้2กับ4นะครับ ที่ยังเข้าอยู่ก็จะเป็นหลัก10กับหลักหน่วยเนาะเข้าตรงๆนะครับ ออก 919 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณที่กันนะสำหรับ FC ที่ยังตามมาอยู่นะครับ ซึ่งใน3งวดแรกเนาะสูตรนี้นะครับเข้า3ตัวตรงนะครับงวดที่4ที่ผ่านมานะครับก็ยังเข้า2ตัวอยู่เนาะ ถ้าที่สนใจสูตรนี้มาดูครับ ซึ่งผมก็จะมาคำนวณให้กัน วันนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ 16 ตุลานะครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่ เรามา คำนวณเทียบกันครับตั้งแต่ในงวดแรกเนาะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะสองสูตรก็จะเป็นสูตรหลัก 10 กับหลักหน่วยเนาะ หลักร้อยผมจะตัดออกไปนะครับ ซึ่งจะมาแทนด้วยสูตรนี้นะครับ สูตร 2 ตัวนะครับ เป็นสูตรเดียวกันเนาะแต่แค่ผมตัดสูตรหลักร้อยออกไปนะครับ ก็เหลือแค่สูตรหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับ งวดที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออก 40 นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร 2 ตัวนะครับ วันที่4ครับทำได้ หลัก10ได้6กับ1หลักหน่วยได้2กับ9นะครับ เป็นสูตรเดียวกันเนาะ นี่ครับหลัก10ได้6กับ1หลักหน่วยได้2กับ9นะครับที่ผมจะมาคำนวณดูก็จะเป็นหลัก10เป็นหลักหน่วยนะครับก็เข้าที่ชุดนี้เนาะ19นะครับ สูตรนี้เดินมา4งวดติดนะครับ สูตรนี้เดินมา4งวดติดนะครับ ซึ่งก็ยังมีมาอยู่แบบตรงๆเลยเนาะ สำหรับท่านที่สนใจสูตร เราแค่สูตรนี้มาดูครับ ผมจะมาคำนวณดูกันเนาะตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน นะครับ วิธีคิดสูตรหลัก10ครับนำหลัก หมื่นบวก1ครั้ง หลัก พันบวกกัน3ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง9บวก7 16 22 24เด่นตัวแรกที่ได้เลข4นำด้วย5เป็น9นี่คือสูตรหลัก10ครับต่อมาสูตรที่2นะครับเด่นหลักหน่วยครับ วิธีคิดนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลักพันบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ8บวก8เป็น16บวก8 24 26 30เราได้0กับ7จับคู่2ตัวที่ได้เด่นที่40 47ครับเด่นที่90 97นะครับเลขที่ออกคือ40ออก040สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่2นะครับ สถิติในงวดที่2ครับสูตรนี้คำนวณออกมาได้35ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบครับ เริ่มกันที่สูตรแรกครับเป็นสูตรหลัก10นำหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวก2บวกกัน3ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวก2ครั้งครับ8บวก0ได้8นำไป5เป็น3นี่คือหลัก10ครับต่อมาสูตรที่2ครับนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักพันบวก2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวก4คงที่ครับ8บวก6เป็น14บวก4เป็น18นำไป7แต้มเป็น5ครับ จับคู่2ตัวที่ได้ดินที่88 85ดินที่38 8.35ครับเลขที่ออกคือ435ครับ ก็เข้าที่ชุดนี้ครับ ออก35นะครับ งวดต่อมาครับงวดที่3ในงวดที่3สูตรนี้คำนวณมาได้92ครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีที่สูตรได้ครับนำหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวก3ครั้งครับหลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง6บวก4เป็น10 14ได้4กับ9นี่คือหลัก10ที่ได้ในงวดที่3ต่อมาครับสูตร2นำหลักแสนบวก2ครั้งหลักหมื่นบวก2ครั้งหลักพันบวก2ครั้งหลักร้อยบวก2ครั้งบวก4คงที่ครับ2บวก2เป็น4บวก6 10 18 22เราได้2กับ9จับคู่2ตัวได้4 2 4 9ทำได้9 2 9 9ครับเลขที่ออก692ครับ ก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ ออก92เมื่อต่อมาครับงวดที่4ที่ผ่านมานะครับที่ผมลงให้ไปเนาะก็เน้นไปที่2ชุดเนาะ62กับ19นะครับ ก็พลาดไปแค่สูตรเดียวคือสูตรหลักร้อยที่ หลุดนะครับ2สูตรนี้ยังเข้าอยู่จะเป็นหลัก10กับหลักหน่วยที่ยังเข้ามายังมีมาอยู่ตรงๆนะครับทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ เริ่มกันที่สูตรแรกครับนำหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้ง หลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งครับ9บวก7 16 22 26ได้6กับ1นี่คือหลัก10ที่ได้ในงวดที่4ครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับสูตร2เป็นสูตรหลักหน่วยครับนำหลักแสนบวก2ครั้งหลักหมื่นบวก2ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวก4คงที่ครับ8บวก8เป็น16บวก2 18 22ได้2นำเพิ่มไป7เป็น9นี่คือหลักหน่วยครับจับคู่2ตัวได้6 2 6 9ทำได้1 2 1 9ครับ เลขที่ออก919ครับ ก็เข้าที่เลขชุด19คือชุดนี้นะครับ ส่วนนี้เดินมา4งวดติดเนาะก็ยังมีมาอยู่ตรงๆนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5ครับที่ผมจะมาคำนวณให้ชมกันต่อนะสำหรับ FC ที่ตาม กันอยู่นะครับ มาต่อกันที่สูตรได้ครับเป็นสูตรหลัก10นำหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวก2ครั้ง9บวก4 13บวก9 22 30ได้0กับ5ครับ9บวก4 13บวก9 22 33นี่คือหลัก10ที่ได้งวดนี้เป็นงวดที่5ครับเด่นที่0กับ5ต่อมาสูตรที่2นำหลักแสนบวก2ครั้งหลักหมื่นบวก2ครั้งหลักพันบวก2ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวก4คงที่ครับ8บวก8เป็น16บวก6 22บวก8 30 34น้ำเป็น7แต้มครับเป็น1วันนี้ครับหลักหน่วยที่ได้เด่นที่4กับ1จับคู่2ตัวด่วนครับ เด่นที่0 04 01 เด่นที่54และคู่51ครับ วันเป็นวันที่16 ตุลานะครับรอบที่แล้วเข้าที่ชุดนี้เนาะ19นะครับ ซึ่งผมตัดสูตรหลักร้อยออกไปเพราะว่ามันหลุดนะมันหลุดงวดที่4หลักร้อยสูตรนี้ได้2กับ4ผิดไปสูตรเดียวเนาะ2สูตรนี้ยังเข้าอยู่ นะครับหลัก10กับหลักหน่วยที่ยังเข้าอยู่ นะครับยังปักหลักอยู่เนี่ยครับ นั่นคือสูตรนี้เนาะ นี่ครับ ส่วนท่านที่จะตามที่เป็นเลขชุด3ตัวตรงมาดูกันครับซึ่งผมจะคำนวณ ไว้ดูกัน ผมจะนำเลขที่ออก ในงวดนี้ที่ออก919จะมาตั้งคำนวณดูกันสำหรับสูตรนี้เนาะ สูตรหลักร้อยงวดที่เราได้2กับรอบที่เราได้2กับ4หลุดนะครับ สูตรหลักร้อย สูตรนี้นะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกัน3ครั้ง หลักพันบวก1ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลักสิบบวก1ครั้งบวกด้วย3คงที่ครับ7บวก8 15บวก9 24 25 28วันนี้หลัก ร้อยที่ได้เห็นที่8กับ0นะครับ เห็นที่8กับต่อมานะครับสูตร2เป็นสูตรหลัก10ที่ยังเข้าอยู่เนาะนับหลักหมื่นบวกด้วยหลัก พัน หลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวก2ครั้งบวก นะครับ9บวก4 13 22 30ได้0กับ5ส่วนหลักหน่วยวันนี้ครับ วันนี้เด่นที่4กับ1นะครับหลักหน่วยเด่น4กับ1นะครับ เป็นสูตรเดียวกันเนาะแต่ผมตัดสูตรหลักร้อยออกไปนะครับ เหลือไว้แค่2สูตรจะเป็นสูตรหลัก10กับหลักหน่วยนะครับแต่นี่จะเป็นสูตร3ตัวเนาะจับคู่นะเด่นที่8ชุดนะครับถ้าเราจะยึด ตามสูตรนี้ก็เด่นที่8ชุดจะเป็นชุด3ตัวนะครับส่วนอันนี้จะเป็นแบบชุด2ตัวเนาะก็ถ้าจะเลือกเป็นชุด2ตัวก็เด่นที่4ชุดครับ ถ้าเป็นเลขชุด3ตัวงวดนี้ก็เด่นที่804ครับ801 854 851ถ้าเป็น0ก็จะเป็น0 0 4 0 0 1ครับ0 5 4 0 5 1นี่คือของงวดใหม่นะครับ งวดที่แล้วนะรอบที่ออก919เข้า2ตัวตรงนะครับ นี่คือแนวทาง วันที่ 16 ตุลา นะครับ นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเราตามแล้วหลุดก็อย่าตามนะครับ นี่คือ แนวทางนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ถ้าเป็นในชุด2ตัวนะครับ ชุดตัดเนาะ2ตัว ก็เด่นที่4คู่ นะครับ ซึ่งวันนี้ครับ ในคู่2ตัวที่ น่าสนใจเนาะผมก็จัดเน้น ไว้ที่ ในคู่51 04นะครับ ก็จะเน้นไว้ที่2คู่นี้นะครับ ซึ่งในรอบที่แล้วผมเน้นมาที่คู่62 19ก็เข้าที่คู่19นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเราจะเลือกตามเลขชุด3ตัวก็จะเป็น ฝั่งนี้เนาะก็เด่นที่8ชุดถ้าจะเลือก เลขชุด2ตัวก็เด่นที่4คู่นี้นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ นี่คือสูตรเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ